รีวิวจัดฟัน ถอนฟัน4ซี่ ใส่สกรู2ตัว เปลี่ยนจากเด็กน้อยที่ฟันซ้อนแล้วก็ฟันเหยิน สู่ว่าที่นักศึกษาที่ยิ้มสวยแล้วก็มั่นใจ เปลี่ยนแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
คนไข้มาเริ่มต้นจัดฟันตอนอายุประมาณ 15 ค่ะ ฟันซ้อนเกนะคะ แล้วก็มีฟันเหยินหมอวางแผนการรักษาจัดฟันร่วมกับการถอนฟัน4ซี่นะคะ แล้วก็ใส่สกรู2ตัวค่ะ สกรู2ตัวจะใส่อยู่บริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะดึงฟันที่เหยินเนี่ยให้เข้ามาค่ะ หลังจากจัดฟันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ฟันที่เรียงตัวสวยงามนะคะ ฟันซ้อนเกก็หายไปนะคะ ฟันเหยินก็ดีขึ้นนะ ตอนนี้ฟันไม่เหยินแล้วนะคะ มีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ คนไข้มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ยิ้มได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ
สำหรับคนไข้คนไหนนะคะ ที่อยากมีฟันสวย แล้วก็มีรอยยิ้มที่สดใสเหมือนกับสาวน้อยของเรานะคะ สามารถมาปรึกษาจัดฟันได้ฟรีที่คลินิกฟ้าใสนะคะ จัดฟันทั้งที จัดให้ดี จัดที่ฟ้าใสสิคะ